แม้วันนี้นะคะนายกเศรษฐาทวีสินค่ะได้นำคณะแถลงข่าวใหญ่นะคะนั่นก็คือการเดินหน้านโยบายแจกเงินหมื่นผ่านดิจิทัลวอลเล็ตค่ะโดยยืนยันว่าคนไทยที่มีอายุเกิน สิบหก ปีจำนวน ห้าสิบ ล้านคนจะมีเงินเข้ากระเป๋าค่ะในไตรมาสที่สี่ก็คือปลายปีนี้นะคะแต่ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้กลับยังไม่ใช่ข้อยุติค่ะที่จะสรุปได้ว่าที่สุดแล้วนโยบายนี้จะสามารถเดินหน้าต่อได้อย่างราบรื่นเนื่องจากมีการตั้งข้อสังเกตจากหลายฝ่ายนะคะด้วยความเป็นห่วงค่ะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องแหล่งที่มาของเงินที่จะนำมาทั้งสิ้นนะคะสามทางค่ะรวมแล้วจะอยู่ที่ตัวเลข ห้าแสนล้านบาทนั้นนะคะจะมีประเด็นไหนจะมีจุดไหนที่อาจไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาด้วยหรือไม่โดยเฉพาะนะคะเงินจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทค่ะที่จะให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ดูแลประชาชนค่ะกลุ่มที่เป็นเกษตรกรจำนวน สิบเจ็ด ล้านคนโดยผ่านกลไกมาตรา ยี่สิบแปด ตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังจะเข้าข่ายผิดวัตถุประสงค์ด้วยหรือไม่นะคะวันนี้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ตั้งคำถามดังๆนะคะว่าการใช้เงินจากธกส.โดยให้ธกส.สำรองจ่ายไปก่อนแล้วรัฐบาลค่อยไปใช้คืนทีหลังตามมาตรา ยี่สิบแปด ก็คือการกู้ธกส.มาแจกนั่นเองคุณจุรินทร์บอกว่าสิ่งนี้นะคะก็คือการก๊อปปี้วิธีการจากโครงการจำนำข้าวมาทั้งดุนและเรื่องนี้อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายตามมาค่ะซึ่งประเด็นนี้นะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณเศรษฐาทวีสินก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวโดยยืนยันนะคะว่ามั่นใจว่าทุกอย่างถูกต้องและก็จะให้คณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะตรวจสอบให้ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายขณะที่คุณสิริกัญญาตันสกุลนะคะสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลค่ะเธอออกมาแนะนำรัฐบาลค่ะว่าควรส่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกานะคะตีความว่าการนำเงินของธกส.มาใช้นะคะถือว่าผิดวัตถุประสงค์หรือไม่นอกจากนี้นะคะยังมีคุณชยาวดีชัยอนันต์ค่ะผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์ในฐานะโฆษกธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะได้แสดงความห่วงใยโครงการ Digital Wallet ค่ะในหลายประเด็นโดยเฉพาะในกรณีเรื่องของแหล่งที่มาของเงินนะคะตามมาตรา ยี่สิบแปด ตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังค่ะโดยแบงก์ชาตินะคะระบุว่าต้องให้แน่ใจว่าวงเงินที่ได้มาและที่จะนำมาใช้ในโครงการต้องครบถ้วนเพื่อให้เป็นตามพระราชบัญญัติเงินตราค่ะดังนั้นนะคะเมื่อพิจารณาจากข้อท้วงติงค่ะจากฝ่ายการเมืองและโดยเฉพาะจากแบงก์ชาติค่ะน่าจะกลายเป็นแรงกดดันส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้รัฐบาลเองค่ะจะต้องส่งเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตีความและก็มีข้อวินิจฉัยออกมาค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยจะส่งสัญญาณอย่างไรนะคะหากพบว่านโยบายยังมีความสุ่มเสี่ยงต่อกฎหมายค่ะพรรคไหนจะกล้ากอดคอไปกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ ทั้งนี้นะคะยังไม่นับรวมค่ะการเคลื่อนไหวจากบรรดานักร้องค่ะที่รอจังหวะขยับรอที่จะมีการยื่นเรื่องให้องค์กรตามศาลรัฐธรรมนูญเร่งตีความตามมาค่ะ